งวดที่แล้วศูนย์เก้าเจ็ด เก้าหนึ่งเนาะ สองศูนย์สอง แปดหนึ่งสองสี่หก อ่ะทุกคน ผมจะให้ดูครับ อยากได้อยากได้ อ่ะ มาดูนะทุกคนครับ นี่คือสองตัวรัฐบาลไทยที่ออกไปแล้วสามตัวรัฐบาลไทยที่เคยออกไปแล้วนะครับนี่คือแนวทางนะครับของหวยรัฐบาลไทยที่เคยออกไปแล้วเคยเข้าไปแล้วนะครับผมจะบอกว่ารัฐบาลไทยเนี่ย เขาชอบออกตัวซ้ำจริงไหมจริงไหมครับรัฐบาลไทยชอบออกตัวซ้ำสองตัวล่างชอบออกซ้ำนะครับมาดูครับว่างวดที่แล้วเนี่ยนะครับเราผิดพลาดตรงไหนสองตัวล่างนะครับเราผิดพลาดตรงไหนงวดนี้ผมให้เข้า งวดนี้ผมก็ให้เข้างวดนี้ผมก็ให้เข้าผมงวดเป็นงวดมาตลอดแล้วงวดนี้ผมหลุดนะงวดต่อไปผมก็มั่นใจว่าหวยรัฐบาลไทยผมต้องเข้าแน่เลยเพราะว่าสูตรเนี่ยมันจะอ่าถ้าเกิดว่างวดล่าสุดไม่เข้ามันจะเอาไปทำสถิตินะครับว่าเอ้ยเราคำนวณแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับเพราะมันออกอีกทางหนึ่งนะมันออกอีกทางหนึ่งคือไงมาดูใครเข้ามาแล้วผมขอคนละหนึ่งแชร์พิมพ์คำว่าพร้อมให้ผมหน่อยครับ ผมจะอธิบายให้ฟังครับว่ารัฐบาลไทยงวดนี้แนวทาง เข้าตัวไหนวินตัวไหน ซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนติดไว้บ้างสองตัวรัฐบาลไทยประจำวันที่สิบหกธันวาคมที่กำลังจะถึงนี้นะครับควรเน้นเลขไหนพามาชมใครพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมครับใครพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมครับรัฐบาลไทยสองตัวครับผมจะให้ดูครับว่า หวย อ่ารัฐบาลไทยเนี่ยเขาจะมีซ้ำหนึ่งตัวเสมอครับ สี่หกคุณดูนะครับ งวดนี้ สี่ หก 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 สี่ สี่เขาแยกกันนะครับแล้วหกก็กลับมาออกอีกนะครับหกก็กลับมาออกอีกทีนี้ ตรงนี้เนี่ยสี่ เหมือนที่ผมพูดเสมอไหมครับว่าหวยรัฐบาลไทยเนี่ยงวดล่าสุดผมถึงได้เน้นหกไง งวดล่าสุดผมถึงได้เน้นหกเพราะอะไรเพราะว่ารัฐบาลไทยเนี่ยเขาออกสี่ หกตรงนี้เป็นตัวต้นทีนี้สี่กับหกสลับกันออกเลยครับหก หก สี่ สี่อ่ะสี่ออกไปแล้วมาออกหก สาม หก สามออกไปแล้วมาออกสี่ หนึ่งเราได้ตัวหนึ่งครับงวดที่แล้วเนี่ยหนึ่ง สี่ผมมั่นใจครับว่ามีสี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเลยถูกนะครับรัฐบาลไทยงวดนี้ผมให้เข้านะครับหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งแล้วงวดล่าสุดออกมาทีนี้ มาดูครับว่าสามกับหกตรงนี้ไม่ได้มาออกแล้วนะครับหกตรงนี้เปลี่ยนเป็นเก้าแล้วนะครับเพราะว่าเก้า เก้าเบิ้ลบนเนี่ยเก้าบนเก้าล่างงวดต่อไปนะครับงวดต่อไปในหวยรัฐบาลไทยผมก็มั่นใจครับว่า เก้าเนี่ยจะต้องมาแรงแน่นอนนะครับจะต้องมาแรงแน่นอนนะครับจะต้องเป็นตัวเด่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไรเพราะว่าหวยรัฐบาลไทยนะครับไหลเก้าแล้วนะครับไหลเก้าเปลี่ยนหลักแล้วนะครับจากที่เคยไหลสี่กับหกนะครับคุณดูนะครับสี่ หก แยกกันนะ หก หก สี่ สี่ หก สาม สี่ หนึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ไหลหกกับสี่มาตลอดนะครับเปลี่ยนตัวออกเท่านั้นเองนะครับแต่พอออกสี่กับหกงวดล่าสุดเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเขาเปลี่ยนตัวออกแล้วนะครับคือศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับเก้า หนึ่งนะครับเก้าบนเก้าล่างงวดต่อไปครับมีเก้า งวดต่อไปมีเก้า สองตัวล่างงวดนี้มีเก้าครับผมจะเด่นเก้านะครับแต่ผมจะรองสี่เพราะผมกลัวว่าสี่มันจะไหล อ่าสี่มันจะกลับมาออกอีกในงวดนี้นะครับสิบหกธันวาคมเนี่ยเพราะฉะนั้นเลขสองตัวรัฐบาลไทยงวดนี้ผมจะมีตัวเด่นกับตัวรองเนาะให้ได้ดูได้ชมกันเดี๋ยวผมฟันให้ดูเลยดีกว่าผมฟันให้ดูเลยว่าเด่นเก้างวดนี้เนี่ยนะครับถ้าเก้าจะซ้ำเก้าจะมาอีกเนี่ยจะเป็นเก้าอะไรนะครับจะเป็นเก้าอะไรถามว่าเก้าเพิ่งออกไปไม่ใช่เหรอครับเฮียตีเก้า หนึ่งกับเก้า เจ็ดตัวเดียวกันด้วยซ้ำมันจะกลับมาออกอีกมันจะเป็นไปได้เหรอมันจะเป็นไปได้ไหมมีโอกาสครับมีโอกาสครับสองตัวล่างมีโอกาสเป็นไปได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเห็นตรงนี้นะครับสี่ หกเนี่ยหกนะครับออกสองงวดติดนะครับดูนะครับอ่าหกเนี่ยสองงวดติดนะครับทีเนี้ยหนึ่งเนี่ยมาสองงวดติดติดแล้วนะครับไล่กันมาสองงวดติดถ้างวดนี้นะครับมีเก้าผมจะให้ระวังว่าเก้าอะไร เออผมจะให้ระวังว่าเก้าอะไรเพราะฉะนั้นสองตัวรัฐบาลไทยงวดนี้ผมจะเด่นเน้นไปที่เก้านะครับและรองสี่ อ่ามาดูกันครับงวดนี้เนี่ยเก้าเด่นครับ เก้าเด่นครับ เก้าเด่นครับ ผมจะให้อย่างละตัวเลยนะเพราะว่าไม่อยากให้เลขมันเยอะผมไม่อยากให้เลขมันเยอะนะครับไม่อยากให้หางมันเยอะนะครับผมจะฟันหางเดียวตัวเดียวเลยนะครับเด่นตัวหนึ่งรองตัวหนึ่งเลยนะครับให้ให้แบบว่าเอาชัวร์ไปเลยนะครับเอาชัวร์เอามั่นใจไปเลยนะครับเอาชัวร์เอามั่นใจไปเลยงวดนี้นะครับผม ผมจะให้ตาม ชุด สองตัวล่างรัฐบาลไทยนะครับชุดสองตัวล่างรัฐบาลไทยนะครับงวดนี้นะครับผมจะให้ตามตัวเด่นเน้นๆเลยนะครับก็คือเก้า เก้า แปด ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเด่นแน่นอนนะครับเด่นแน่นอนนะครับระวังเลยนะครับงวดนี้นะครับเด่นแน่นอนนะครับอาจจะอั้นอาจจะหาซื้อลอตเตอรี่ยากหน่อยนะครับสองตัวล่างรัฐบาลไทยเลขนี้มาแรงแน่นอนครับเพราะในแนวทางในสูตรต่างๆนะครับพุ่งเล็งมาที่เด่นเก้านะครับและตัวจับคู่ประกบของงวดนี้คือแปดครับเพราะฉะนั้นแปดเก้าเก้าแปดเป็นเลขที่สวยมากสำหรับรัฐบาลไทยอ่ะส่วนตัวรองครับถ้าเกิดงวดนี้ครับรองสี่ รองสี่ครับ สองตัวรัฐบาลไทยเนี่ยคุณไม่ต้องไปดู อ่าสายด่วนอะไรแล้วนะครับคุณบอกผมบอกเลยนะครับใบนี้เนี่ยจบเลยนะครับใบนี้เนี่ยจบเลยนะครับอ่าใบนี้เนี่ยจบเลยนะครับ รองสี่ครับถ้าเกิดสี่จะมางวดนี้ถ้าเกิดสี่จะเข้างวดนี้นะครับจับตาดูให้ดีครับสี่สี่ออกไปแล้วสี่หกออกไปแล้วสี่หนึ่งออกไปแล้วนี่คือความน่าจะเป็นนะครับนี่คือความน่าจะเป็นนะครับผมบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลไทยนะครับจะกลับมาออกอีกซ้ำตัวเดิมนะครับนั่นคือตัวเด่นก็คือสี่เก้าและตัวประกบของเก้าก็คือแปดเพราะฉะนั้นถ้าเราให้ระวังตัวรอง ถ้าให้ระวังตัวรองลองสี่รองสี่งวดนี้ผมให้ลองไปที่สี่แปดครับ สองตัวนี้ดังแน่นอนครับ ผมใช้คำนี้ดีกว่าว่าเลขมาแรง มาแรงแซงทางโค้งทุกคนช่วยผมเป็นพยานนะครับวันนี้ประจำวันที่เจ็ดธันวาคมเนี่ยผมลงให้ก่อนหวยออกลงให้ก่อนเลขออกหลายวันมากนะผมลงให้ก่อนเลขออกลงให้แบบว่าหลายวันจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกคนช่วยผมเป็นพยานนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไว้ผมด้วยว่าผมลงก่อนหวยออกจริงๆนะครับผมลงก่อนหวยออกจริงๆเดี๋ยวจะหาว่าโม้โกหกกันนะเดี๋ยวจะหาว่าโม้โกหกกันนี่คือแนวทางสิบหกธันวาคมสองพัน ห้าร้อยหก ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยให้หน่อยครับใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยครับผมอ่าใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยครับเห็นไว้ไม่เสียหายครับงวดนี้เฮ้ยเห็นเลขมันเข้าสายด่วนมันดีนะงวดหน้าค่อยตามก็ว่ากันใหม่นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยไม่พลาดแนวทางเฮียตีแน่นอนงวดนี้ขอให้โชคดีครับขอให้มีความสุขนะครับในวันที่สิบหกธันวานี้ด้วยนะครับนะสองตัวเน้นๆมาแรงงวดนี้ประจำวันที่สิบหกธันวาคมนี้ใครที่ชอบถูกใจฝากติดตามไว้ด้วยนะครับนะสำหรับสองเลขนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเก้าแปดกับสี่แปดนะครับเฮียตีฟันให้เน้นๆเลยนะครับวันนี้เฮียตีคนรักหวยครับมาแจกแนวทางรัฐบาลไทยให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันแต่เพียงเท่านี้วันนี้เฮียตีคนรักหวยครับก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับเฮงเฮงปังปังรวยรวยรับทรัพย์รับโชคทั่วหน้านะครับวันนี้เฮียตีคนรักหวยต้องขอตัวลาไปก่อนกับสวัสดีทุกคนทุกท่านกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ